แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดข่าวดีมาแล้วค่ะคุณผู้ชม เตรียมความพร้อมเร่งจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกร สูงสุดถึง สอง เดือนทั่วประเทศเลยนะคะ โดยธกส.จ่ายจริงโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้เลยค่ะ การรับเงินรับเมื่อไรรับอย่างไรแล้วก็ล่าสุดความคืบหน้า อัปเดตข้อมูลข่าวสารข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตความคืบหน้าในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้ ที่มีการประชุมอนุมัติจากบอร์ดธกส.ในส่วนของวงเงินงบประมาณกว่า เจ็ดจุดหก พันล้านบาท ซึ่งจะดำเนินการจ่ายเงินในส่วนของเดือนตุลาคม แล้วก็เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สี่ค่ะซึ่งคาดการณ์ว่าจะดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา ปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และที่สำคัญ ธกส.โอนเงินตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ล่าสุดกยท.มีความเคลื่อนไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะหลังจากบอร์ดธกส.นะคะ คุณผู้ชมได้อนุมัติวงเงินออกมาเรียบร้อยแล้วล่าสุดนะคะ เพจการยางแห่งประเทศไทยค่ะ หรือว่ากยท.ก็เร่งหารือกับทางธนาคารธกส.พร้อมจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวนา หรือว่าชาวสวนยางพาราให้ทันท่วงที เมื่อผ่านมติบอร์ดธกส.เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การยางแห่งประเทศไทย หรือว่ากยท.นำโดยนายสุขทัศน์นะคะ ต่างวิรกุลค่ะ รองผู้ว่าการยางด้านปฏิบัติการเข้าพบนายกระสาบเงินลวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.เพื่อที่จะประสานงานความร่วมมือแล้วก็การหารือถึงความคืบหน้าในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สี่ ซึ่งจะสามารถจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรหรือว่าเงินถึงมือพี่น้องเกษตรกรโดยธกส.โอนตรงเข้าบัญชีให้ได้ทันทีแล้วก็เมื่อมติการประชุมในส่วนของบอร์ดธกส.ผ่านค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากการยางแห่งประเทศไทย ซึ่งกยท.ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ คุณผู้ชมก็ยังคงพร้อมจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกร ชาวสวนยางพาราอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ถ้าอาจจะพูดถึงพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ตามที่ครม.ได้มีการอนุมัติค่ะ ก็จะมีการอนุมัติในส่วนของสองงวดก่อน คืองวดเดือนตุลาคม ถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระยะที่สี่ คาดว่าจะดำเนินการจ่ายเงินเร็ววันนี้ละค่ะ ส่วนงวดที่สามและงวดที่หกนั้นก็คือก็คือเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังต้องหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดสรรงบประมาณต่อไป ส่วนพี่น้องเกษตรกรที่จะได้รับการโอนเงินก็คือเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ขึ้นทะเบียนแล้วก็แจ้งข้อมูลกับการยางแห่งประเทศไทย ช่วงเวลาวันที่นะคะ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้ หกสิบห้า มีจำนวนทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านรายทั่วประเทศ เป็นเกษตรกรนะคะ ซึ่งเป็นชาวสวนยางอายุ เจ็ด ปีขึ้นไปที่ก็เปิดกรีดแล้วนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่นำมาฝากนะคะ หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ